และในเย็นวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนจำนวนมากที่เดินทางไปบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะติดตามบรรยากาศได้จากคุณเจนศักดิ์ แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
พสกนิกรยังคงทยอยเดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างเนืองแน่นครับขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบนั้นเริ่มชะลอตัวแล้ว การจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวงยังสามารถใช้งานได้ตามปกติแต่ก็มีการชะลอตัวบ้างเล็กน้อยครับในบริเวณที่ถนนบริเวณถนนพระจันทร์นะครับที่อยู่ระหว่างมหาวิทยาลัยศิลปากรและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นจุดที่รถยนต์ส่วนบุคคลและรถขนส่งน้ำและอาหารจะต้องหยุดส่งคนเข้าไปในสนามหลวงครับขณะที่สองข้างทางของถนนเต็มไปด้วยรถจักรยานยนต์ของประชาชนที่จอดกันเต็มบริเวณทางเท้าแล้ว และถึงแม้ว่าสำนักพระราชวังจะปิดไม่ให้ประสบกนิกรเดินทางเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเดินทางมาที่นี่โดยนำดอกไม้มาวางไว้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
คืออยู่ตรงพระรามเก้านะคะแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยจากเชียงรายด้วยค่ะ ก็ คือนัดกันมาหลายวันแล้วก็จะมาช่วยกันตอนแรกว่าจะมาเก็บขยะค่ะแต่พอพี่เขาเห็นแล้วก็ให้มาช่วยกันตรวจคนตรงนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาทำดีเพื่อพ่อถวาย ในพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะเกิดมาอยู่เป็นคนไทยใช่ไหมคะ ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและแก่เพื่อส่วนรวมรู้สึก ประทับใจประทับใจในการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอยากทำดีตามตามท่านนะคะ
ขณะที่สนามวันนี้ยังมีประชาชนผู้มีจิตอาสาเดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจำนวนมากครับโดยบริเวณกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยก็มีเยาวชนจิตอาสาที่จะให้บริการรถเข็นนำพาผู้สูงอายุไปแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยครับ
ช่วย คนที่เดินไม่ไหวหรือว่าเป็นคนชราหรือว่าพิการนะคะช่วยเข็นวีลแชร์เข้าไปด้านในพระบรมมหาราชวังอะค่ะก็จะมี เจ้าหน้าที่จากของหน่วยงานอื่นค่ะวอเข้าหาที่เต็นท์นะคะว่าจะขอวีลแชร์กี่คันรับตรงไหนอะค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่เข็นมารับค่ะแล้วก็พาเข้าพระบรมมหาราชวังอะค่ะ
แต่ก็ได้ได้รับความช่วยเหลือจากพวกจิตอาสาเนี่ยก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากทำให้ได้เข้าไปกราบท่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยก็ภาคภูมิใจในพระองค์มากแล้วก็อยากถ้ามีอะไรที่เราจะทำเพื่อเอ่อแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ก็จะทำก็เนี่ยยังก็มากราบท่านเนี่ยค่ะ
แม้ว่าตัวเลขล่าสุดจากกระทรวงมหาดไทยจะระบุตัวเลขของผู้ที่เดินทางมาที่สนามหลวงมากกว่า สี่ ล้านคนแล้ว แต่ก็คาดว่าในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้จะมีประชาชนเดินทางมาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้จนถึงค่ำวันนี้ครับจะมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่นี่จำนวนมากและส่วนหนึ่งอาจจะพักค้างคืนที่นี่ด้วยครับเจนศักดิ์ แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง